สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับยายสมครัวบ้านๆ มื้อนี้สิมาเฮ็ดสลัดกินครับผม นี่แนวสิเฮ็ดก็มีข้าวโพด องุ่นแดง ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง นี่ก็มะเขือเทศราชินี แล้วก็สตรอเบอรี่ครับ แล้วก็น้ำสลัดครับผม สลัดที่ออกสีเข้มๆ แน่นี่ก็ผสมงาดำครับนี่ แล้วก็มีผักสลัดอยู่สองแบบ แบบสีม่วงกับสีเขียวธรรมดาครับ หลังจากที่เฮาเตรียมหมากไม้แล้วก็ เฮาก็มาลงมือเฮ็ดนำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนี่เฮาก็นี่สตรอเบอรี่เทลงไปเลยนี่ครับ สตรอเบอรี่ประมาณเศษ 1 ส่วน 4 กิโลนี่ล่ะ 400 กรัม มะเขือเทศราชินี เทลงไปเลยครับ รวมกัน นี่คือตามด้วยองุ่นแดง ผ่าครึ่งซีกครับ เพื่อให้มันกินง่าย ให้มันเข้ากับน้ำสลัดได้ดีนะ ก็เลยผ่า ตามด้วยข้าวโพด ข้าวโพดนี่ก็ฝักน้อยดอกสองฝัก ประมาณนั้น หั่นครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยนี่ ส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้งครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าส้มเขียวหวานช่วงนี้สิแพงอยู่ ตัวนี้ก็สิตกกิโลกรัมละประมาณ 60 บาทครับ อันนี้ก็ประมาณห้าหกหน่วยนี่แหละ ใส่ปนกันลงไปครับ บัดนี้เราก็มาใส่น้ำสลัดกันครับ นี่ น้ำสลัดครับ เทลงไปเลย น้ำสลัดนี่ก็มีส่วนผสมของพวกน้ำมันพืชครับ น้ำตาลทราย เนี่ย พวกนั้นแหละ ก็เป็นพวกไอ้มะเขือเทศปั่นนะครับ น้ำสลัดนี่ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน เป็นเมนูที่เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับ ผลไม้หลายแบบหลายอย่าง คนแป๊บเดียวเข้ากันหมดแล้วนี่ นี่ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยสลัดครับผม ง่ายบ่ครับ สลัดผักผลไม้ แล้วแล้วบาดนี้
เติมน้ำสลัดอีก
ถ้าน้ำสลัดมันรู้สึกว่ามันแห้งก็ สามารถเติมได้อีกครับ อันนี้ก็รู้สึกว่ามันสิแห้งสิข้นอยู่ เติมลงไปอีกครับ โอเค เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับตัวนี้ กินง่าย เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟเลยบัด สลัดผักผลไม้ ครับเอามาเสิร์ฟเลยครับ สลัดผักผลไม้แซ่บๆครับ มาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ยบาดนี้ หลายแห้ง ลงมือเลยบาดนี้ นี่สตรอเบอรี่กับส้ม นี่ อ่ะกินเลยเด้อบาด แซ่บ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 มาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จแล้วครับผม